ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามาใน Instagram เยอะมากๆนะคะ ก็คือ Everyday Makeup Look นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Everyday Makeup Look เนี่ยตามนางเอกซีรีส์เกาหลีนะคะยูนาบีจากเรื่อง Nevertheless ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้แบบฮิตมากๆ แล้วจะไม่แต่งก็ไม่ได้ แต่ต้องบอกเลยว่าคือ makeup look เนี้ยก็เป็นลุคที่เราแต่งเป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน ก็เลยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ enjoy กัน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่า makeup look นี้แต่งยังไงเนี่ย ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยอยากเห็นคอนเทนต์อะไรกันบ้างจะได้ทำมาลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะคือเราก็ ลงสกินแคร์ลงครีมกันแดดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยละกัน ขั้นตอนแรกนะคะก็จะใช้ตัวนี้เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็น brightening cream ของจองแซมูนะคะ ก็จะลงเพื่อให้หน้ามันแบบคงความชุ่มชื้น แล้วก็มีความแบบ dewy ติดมานิดนึง ต่อมานะคะเราก็จะลงเป็น cushion นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ของ Dior นะคะ เป็น Dior Forever Skin Glow Cushion สี วัน เอ็น นะคะ ลงแบบ เบาๆ ไม่ได้หนักมากนะคะ เพราะว่า everyday look เนี่ยเราก็จะไม่ได้แต่งหน้าหนักมากอะไร ก็ส่วนมากจะลงแค่ช่วง ประมาณช่วงใต้ตา ช่วงแก้ม แล้วก็ ตรงส่วนที่สีผิวไม่เท่ากัน เช่นแบบรอยแดงข้างๆจมูกอะไรอย่างเงี้ย จะลงตรงเปลือกตาด้วยนะคะ เพื่อให้แบบ เหมือนเป็นการพรายม์ เปลือกตาไปเลยทีเดียว ถ้าจะใช้แป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อ เอ่อแทบๆเบาๆไปตรงแถวๆแบบใต้ตากับหน้าแก้มแล้วมันจะได้ไม่ตกร่อง ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะของ Innisfree No Sebum Mineral Pack คือมันจะมาเป็นตลับแบบแป้งแข็งแบบนี้ ก็จะใช้คู่กับแปรงนะคะ ปัดไปแบบเบาๆ ในส่วนของคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วอันนี้ค่ะ ซึ่งเลเวลมันลอกหมดแล้ว แต่ว่ามันคือของ Rosy นะคะ ก็คือแท่งนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบดินสอแบบฝุ่น แล้วก็หัวปากกาเมจิกนะคะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าจะใช้แบบฝุ่น ที่เป็นแบบนี้ เราก็จะเอามาเขียนให้คิ้วเราเนี่ย ฟุ้งๆหน่อยนะคะ ซึ่งวิธีเนี่ยเราก็คือแค่จะปัดไปตามทรงคิ้วของเราเลยนะคะ ให้มันแบบ ฟุ้งๆไม่ได้ คมมาก เราก็จะทำการเติมตรงปลายคิ้วนิดนึงให้หางมันยาวออกมาเพิ่มอีกหน่อยนึง จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นเอ่อ brow mascara อันนี้ของ Hince คือดีมากๆ มันแบบปัดแล้วคือคิ้วมันฟูเด้งแล้วก็เซตตัวสวยแล้วก็คิ้วไม่แข็งนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆคือใช้มา หลายอันมากๆแล้ว วิธีปัดก็คือจะปัดให้หัวคิ้วเนี่ยมันตั้งๆขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็คือปัด เอ่อตามทรงคิ้วของเราเลย มีเทคนิคนะคะ เวลาเราปัดขนคิ้วเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเข้มเกินไปเนี่ย ก็คือพยายามปัดเบาๆ แล้วก็พยายามอย่าให้มันโดนผิวหน้าเรานะคะ ให้โดนแต่ขนคิ้ว แล้วเราก็ค่อยๆเติมทีละนิดในส่วนที่เราคิดว่ายังอยากปัด เพิ่มอยู่ อืม ประมาณนี้สำหรับ อายแชโดว์นะคะ วันนี้จะใช้ palette อันนี้ ซึ่งช่วงนี้ก็คือใช้ palette อันเนี้ยทุกวันเลยของ Peripera นะคะ มันก็เป็นสีแบบ เออโทนสีออกน้ำตาล ออกส้ม ชมพูหน่อยๆ ก็คือ perfect มากสำหรับ everyday look นะคะ ชาก็จะใช้สีนี้นะคะ ผสมกับสีนี้ นิดหนึ่งผสมกัน แล้วก็ลงทั่วเปลือกตาเลย พอลงเปลือกตาบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีเดียวกันนี่แหละลงที่ขอบตาล่างด้วยนิดนึงนะคะ เรียบร้อยสีตาก็คือเท่านี้เลย ทีนี้เราก็จะมาดัดขนตากันก่อนนะคะ ที่ดัดขนตาเนี่ยคือก็มีคนถามเข้ามากันเยอะมากถามเข้ามาเป็นประจำ ถ้าใช้ของ Surratt นะคะ ตัวนี้คือดีมากเพราะว่า มันอ้าได้แบบกว้างมากๆ แล้วก็สามารถดัดขนตาแบบได้งอนสุดๆเลย เนี่ย งอนไหม งอนมาก ก่อนเราจะไปปัดมาสคาร่านะคะ จะเขียน inliner ก่อน ใช้เป็นอันนี้ค่ะของ Fenty Beauty สี In Big Truffle ค่ะ ก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มๆ อายไลเนอร์ค่ะ ก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเหมือนกัน อันนี้ใช้ของ Heroine Make นะคะ ตัวนี้คือดีมากแบบ waterproof สุดๆ แล้วก็ปลายปากกา เล็กมาก ทำให้เขียนง่ายมากๆค่ะ เราจะเขียนแค่ตรงหางตานิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเราก็เขียนบางๆ ประมาณนี้ เราปัดขนตานะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าของ Heroine Make เหมือนกัน คือพวกมาสคาร่ากับอายไลเนอร์เนี่ยของ Heroine Make คือดีมากๆ แล้วมาสคาร่าเนี้ยคือใช้มาแบบไม่รู้กี่หลอดแล้วแบบมันดีจริงๆ คือดีที่สุดเลยเท่าที่แบบเคยใช้มา มัน waterproof มาก แล้วก็ขนตาเด้งงอน มี volume แบบโดนน้ำโดนฝนก็คือไม่เลอะเลยใช้ไปทะเลแบบยังอยู่อะทุกคนคือมันเลิศมากๆเลยนะ เราก็จะทำการปัด มาสคาร่านะคะ โดยที่เราจะเริ่มปัดเนี่ยจากตัวโคนแล้วก็ค่อยๆยึกๆๆๆขึ้นไปเนาะ งอนมาก เราจะมาเติม Dolly Eye ตรงใต้ตากันสักนิดนึงนะคะ โดยใช้ เอ่อ ตัวสี contour เป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ ก็จะใช้สีอันนี้นะคะ ลงไปที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใต้ตาเพื่อทำให้ตามันดูแบบเป็น dolly eye แบวๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคนะคะก็คือ เราทำอย่างเงี้ย ทำตาอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ดูว่า <laughs> ถุงใต้ตาเราอยู่ตรงไหนอะ แล้วก็ลง contour ไปตรงเงาที่เราเห็นอะต่อมานะคะเราก็จะใช้สีนี้ค่ะ เปลี่ยน palette นิดนึง อันนี้เป็นของ Hince นะคะ palette New Depth Eyeshadow Palette นะคะ ก็จะใช้เป็นสี shimmer อันนี้ ลงไปบริเวณหัวตานะคะจะปัดมาสคาร่าตรงขนตาล่างสักนิดนึงนะคะ contour ซะหน่อยนะคะ เพราะว่านางเอกเนี่ยหน้าเล็กมาก ใช้ palette เดียวกันกับเมื่อกี้ที่เราใช้เขียน Dolly Eye นะ กับแบบแปรงอันใหญ่ อันนี้เป็นของจองแซมโมเวลาปัด contour นะคะ ถ้าจะไม่ได้เหมือนแบบว่าเน้นแบบหนักๆมากๆตรงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะเน้นปัดๆให้มันนวลๆตรงกรอบหน้า เป็น เป็นเงาแบบธรรมชาติหน่อยต่อไปนะคะ ปัดแก้มกันก็จะใช้ blush อันนี้นะคะ ของ ทรี ซี อี สี Rose Beige นะคะ คือสีนี้สวยมากแบบ แล้วมันเป็นสีธรรมชาติมากๆ คือมันออกชมพูอมพีชหน่อยๆ มีความแบบตุ่นๆ คือปัดแล้วแบบคือเป็นสีแก้มที่ธรรมชาติมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะคะ เราจะลง blush นะคะ บริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไปเหนือโหนกแก้มนิดนึง สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะลงเป็นลิปสติกค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น lip tint นะคะของ ทรี ซี อี เหมือนกัน ใช้เป็นสองสีนี้ สี Lay Down แล้วก็สี Pink Guava นะคะ จะลงสี Lay Down ก่อนเนาะ คือสีนี้มันจะออกแบบ เหมือนชมพูตุ่นๆ อมส้มอมแดงนิดๆ คือสีมันสวยมากนะคะ แล้วก็ มันเป็นลิปในรูปแบบของ tint อะแล้ว tint อันเนี้ยคือติดทนนานมากๆ ต่อมาก็จะลงสี Pink Guava นะคะ ที่เป็นสีชมพู อันนี้ลงไปตรง ปากด้านใน เพิ่มให้มันชมพูขึ้นอีกนิดนึง เรียบร้อย เอาคลิปออกนิดนึง ทำผมหน่อย